My name is Optimus Prime.
สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมอยู่ผมนะฮะ TDN นะฮะวันนี้จะมาคัดเกม Minecraft เองนะครับขอเริ่มต้นใหม่เลยด้วยกัน นี่เป็นเวอร์ชัน 1.5.1 นะมั้ง และอีกอย่างคราวที่แล้วเซฟผมที่ผมกลายไปก็บ้านเบิ่มโดย creeper นะครับ เลยเริ่มใหม่ดีกว่าแล้วก็อัปเกรดเวอร์ชันใหม่ด้วย ทำก่อน จากที่ แย่ หาต่อไปเรื่อย คือ นึงนะ โอเค ผมเล่นเกมไม่นี่อยู่เลย MST ถ้ามีเสียงรบกวนอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับผม นี้ต้องเตียง โอ้ยอาหารจะลดแล้ว เนื้อเราจำเป็นมากครับ เอาให้หมด เบย เนี่ย ไปครับกิน ไม่ลดอาหารลดเร็วยุงเบย เจอแพะ รีบฆ่าด่วนครับ แบะแบะแบะเบะเบะเบะ ตีต่อไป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  แล้วก็ จุบจุบ จุบจุบ ไปเจอแกะโอ้ครบเลยอ่ะ เจอด้วยโอ้แหลมเป็ด ดูว่าเราจะโชคดีจุงเบย จุกตุกเล่นการบั๊ก ที่ดีนะครับ ฮ่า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  นะต้องตีกันก่อน ตึ๊ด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  มาหายใจแรงจังอะนาย ก็เอาไปด้วยแล้วกัน coconut cocoa bean นะฮะ ก็ไม้ จุดเริ่มต้นของเกมนี้ก็คือไม้อะไรก็ต้องเป็นไม้ ตุบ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 ตับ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  ตับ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 จะสร้างบ้านแถวนี้แหละ ตุบ อันไหนดีวะแอปเปิ้ล เดี๋ยวแอปเปิ้ลต้องเก็บครับ เดี๋ยวเราไปหาเกาะได้ไหมเดี๋ยว ไปหาที่อยู่ก่อน โคนัทวินเอาไปปลูกก่อน ต้องเอาไปปลูกด้วย ผมก็ไม่รู้นะผมจำไม่ได้นะไม่เล่นนานเลย ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่นเลย ไม่ได้แตะอะไรไหมครับ ไอ้หมู ระหว่างทางเจอก็ต้องฆ่าครับ ฆ่ามันเฮ้ยโอ้โห สามตัวเบย แหลมเบยไม่ฆ่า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  ติด ถ้าผมไปไม่หาก็ เอาไปนะครับเหมือนเดิม ไม่มีออโต้ถุย เฮ้ย ดันเจียน โอ้สร้างบ้านบนนี้ดีกว่านะ ตรง creeper ไม่กลัวครับ แค่ระเบิดแล้วก็ตายนั่นแหละจบ ผมว่าผมจะสร้างบ้านพวก บนต้นไม้ดีกว่า อู้ ทำไมได้ทำเนี้ย โดดโดดดึงดึง ดึงดึงไม่ใช่มาริโอแล้ว โอ้อีกแล้วเจ็บมันน่ะ ว่ามันเจ็บเนี่ย นั่นโอ้ยอย่า ไม่ได้อะโอ้ ตุบ สถานีดันเจียนเยอะด้วย นะครับ ภาคแรกก็ ตั้งชื่อว่าดีกว่าเฮ้ยแต่มัน ตอนนี้ดันเจี้ยนเยอะนะ ชูก้าเคล ปักก่อน นี่แหละปัก ปล่อยไป เฮ้ยแมงมุมโอ้โหหมู ตกใจหมด แต่มันไม่มีหรอกเพราะยังไม่มืดเลย เฮ้ยแถวนี้ มันต้นบอนไซนี่ถุย ไม่ใช่อะฮะ ภาคแรกก็ขอนานๆหน่อยแล้วกันนะ ตบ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  ตบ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  เยี่ยมได้12ค่าต่อ นอนสายครับผมทำอะไรอยู่นะ ผมเล่นโดคปองอยู่ของ Play 1จะลง PSP เป็นไง อ๋อ ผมว่าจะเอามาแคสใน PSP อะเก็บไปก่อน โอ้ย ตอนนี้ไม้เราสำคัญสุดๆครับ อันนี้ไม้มันจะอยู่ไม่ได้มันอยู่ไม่ได้ ที่คุณริวแล้ว ไม่ผมมันดังก็อย่างที่บอกมีเสียงโก้ขออภัยด้วยกัน เพราะว่า ผมซื้อโน้ตบุ๊กมามันมีอยู่รูเดียวเองผมเลยใช้ไมค์โทรศัพท์ลองใช้ดูมันก็ใช้ได้ด้วย เฮ้ยเสียงอะไรเมื่อกี้ได้ยิน เนื้อหมูเราตอนนี้ไม่กลัวตายครับเสบียงเรามีพร้อม ไปหาที่พักก่อน เอาไปตายอะ ทำ crafting table อ้าว ผมว่าเพิ่งเตือนนิดหน่อยยัง ไม่ค่อย นี่เลย มันไม่ค่อยอะไรวะ ตัวผมมันไม่ค่อย อะไรวะ ช่างมันเถอะ ไปต่อ นี่เลย สร้างบ้านตรงนี้ ก็เป็นถ้ำเหมือนเดิมแล้วกัน เดี๋ยวค่อยพัฒนาขึ้นไปอีก ผมเล่นยาวครับรอบเนี้ย มันชอบผมต้องสลับกันเลย ไปมืดแล้ว ปึบหลับ ไม่ต้องห่วงครับพระ ปางนี้ผมยาวแน่ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้ อายกะ อยู่ไม่ได้แล้ว เดี๋ยวไปละ โอ้จะหาที่ดีๆหน่อย โอ้โห ไปดีกว่า ก็ผ่านมา10 นาทีกว่าแล้วนะฮะ การตีหมูที่ดี ต้องทรมานมันโดยการใช้มือตบ เฮ้ยแมว ขอตัวแล้ว เฮ้ยอะไรวะเนี่ยติดอะไรวะ อย่างน้อยตอนนี้ แฟนคลับผมจะหายไปก็ไม่เป็นไรครับผมก็ยังเพราะผมผิดเองอ่ะไม่ได้แคสเลย เพราะคนเราขี้เกียจก็ไม่ได้ด้วยใช่ไหมล่ะ จิมิจิมิจิบุ ขึ้นไปข้างบนดีกว่า คนอย่างผมต้องตื่นเต้น โดย เอาดีวะนะ ขึ้นไปไงดีวะ เชียไม้ก็แล้วกัน จุกตุกตุกตุกไม่ใช่ไม้ดิดิน เย่ขึ้นมาแล้วโว้ยเย้ไม่ทำอะไรแล้วได้ นี่แหละบ้านผม เข้าใจปะ จุ๊บ เผากันไม่ไหวแล้ว ได้มาแล้วฮอต ไปแหละช่างมัน อ๋อหิว อยากกินเด็ด ครับก่อน เอาตีนมาก่อนแล้วกันนะ เอ้ยต้องพูดว่าเกิบสิอย่าไปพูดอย่างนั้นมันไม่ดีต่อสุขภาพ พอแล้วพอจบ เอาเนื้อก่อนไม่ไหวอ่ะ หิว ระหว่างรอขอเล่นของผมก่อนแล้วกันนะ เอาบอสอยู่ข้างบนนู้นไปดีวะ เต็ก จุบเด้ได้ช้างน้อย หมูจะจี้ โอ้ยไม่ไหวแล้วขอบรรเทาอาการก่อน งับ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  ผมว่า part นี้ก็ จบลงที่ตรงนี้ดีไหมเอ่ย ผมว่าน่าจะดีอะ เพราะว่ามันไม่มีอะไรละ ไปต่อ part หน้าแล้วกัน มันไม่ได้ทำปกไหมครับ 1.5.1 เลย ก็ไม่เป็นไรนะฮะ แล้วก็ไม่มีอะไรแล้วมั้งผมขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้ แล้วก็ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรละ เดี๋ยวมาต่อพันหน้าทีเดียวเลย ตอนนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ ฝากเข้าตะไคร้ก็ยังดีนะครับ ขอบคุณครับ